Mitsubishi Pajero Sport นะครับติดกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ ตัวนี้เป็นกล่องของ Yakima จากออสเตรเลียนะครับ อย่างแรกติดเป็นชุดคานขวางกับตัวรถก่อน ชุดคานขวางนะครับ เป็นตัว crossbar นะครับ ตัวนี้ ตัวกล่องเป็น Black Aussie มันเงานะครับ ถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานนะครับ ตัวคานมีกุญแจล็อกกันหาย ตัวกล่องนะครับ มีกุญแจล็อกกันหายทั้งหมด เปิดได้สองด้าน โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ ของ Yakima จากออสเตรเลีย ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับ